รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่ที่บ้านเราทิ้งขยะในถัง แต่แปลกดีนะเวลาที่เราออกไปไหน ทำไมทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งกันตามสบายลงถนน ลงแม่น้ำลำคลอง อย่าทิ้งเลย ไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยๆกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการโลกใสและขยะวันนี้ เราพาทุกชมมาที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะคะ ตามมาที่นี่เพราะว่าชุมชนที่นี่นะคะเขามีการทำวัสดุเหลือใช้แต่ว่าเอามาทำเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวอย่างที่เราคุ้นๆกันแต่ว่าไม่ได้ทำมาจากทางมะพร้าวนะคะทำมาจากขวดพลาสติกนั่นคือเรื่องของการรีไซเคิลขยะนั่นเองนะคะ รายละเอียดเรื่องนี้น่าสนใจมากทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปพบกับท่านในอำเภอเอกภพโสพลนะคะ ท่านในอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร เพื่อที่จะคุยกันรายละเอียดในเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะในอำเภอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือสนใจมากเลยพอได้ยินข่าวว่าชุมชนที่เอ่ออำเภอโคกศรีสุพรรณเขาทำขยะรีไซเคิลมาเป็นไม้กวาดทางมะพร้าว พอเรามาเห็นโอ้โห สีสันน่าใช้มากเลย จุดเริ่มต้นมายังไงอะคะท่านคะ
ครับที่จริงเรื่องการการรีไซเคิลขยะเนี่ยทุกพื้นที่ในประเทศไทยมีอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพลค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณก็เป็นหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดูแลการกำจัดขยะ
อือฮึ
นะครับ มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย มูลเหตุเริ่มจากองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพลค้อเนี่ยมีธนาคารขยะทุกหมู่บ้าน
ค่ะ
ทั้ง 11 หมู่บ้านนะทั้ง 11 หมู่บ้าน แล้วก็พออรับซื้อขยะมาจากชาวบ้านนะครับ โดยเฉพาะขวดพลาสติก ขวดเครื่องดื่มน้ำอัดลมทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วก็มาคัดแยกก่อน คัดแยกแล้วก็ไปขายให้กับร้านค้าของเก่า
อืม อือฮึ
แต่มีช่วงหนึ่งที่ขวดประเภทสี ขวดน้ำอัดลมประเภทสี เขียวสีส้ม สีชมพู ร้านค้าของเก่าไม่รับซื้อ
อ้าวเหรอคะ
ไม่รับซื้อครับ ไม่รับซื้อก็เป็นภาระของของทั้งชุมชนเอง ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอง
คือคือรับมาหมดแล้วแต่ว่าเขาไม่รับซื้อเรา
ครับรับมาหมดแล้ว ครับผม
อ๋อ
คราวนี้ก็ก็เกิดขยะตกค้างในพื้นที่
ค่ะ
ครับ ก็ได้ เกิดไอเดียขึ้นจากจากผู้อำนวยการกองส่งเสริมการเกษตร คุณเกียรติศักดิ์ขันทีเท้า และก็ท่านนายกอนุสรณ์พลราชม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาพลก็ได้เห็นว่า ถ้าทิ้งไว้อย่างนี้ก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องใหญ่
อืม
เดี๋ยวจะเป็นปัญหาในพื้นที่
ค่ะ
ก็คุณเกียรติศักดิ์ขันทีท้าก็ไปมีความรู้ทางด้านช่างอะไรบ้างก็ลองลองเอาเอาขวดเนี่ยมาลองผ่าดู จะเอาเส้นพลาสติกมาทำดู
อ่า
นะครับ เริ่มลองผิดลองถูกทำไงจะจะเอาเส้นพลาสติกสีเนี่ยมาทำเป็นไม้กวาด เริ่มจากแข็งกระด้างบ้างอ่อน บ้างม้วนบ้างนะครับก็ปรับปรุงไปเรื่อย
ค่ะ
จนไปดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงเครื่องรีดเส้น รีดเส้นไม้กวาดจากขวดพลาสติกสี
อ
นะครับ
ืม
เครื่องรีดเส้นเขาทำเองฮะทำเอง
เป็นนวัตกรรมเลยนะคะเนี่ย
เป็นนวัตกรรม จากพื้นบ้านเลยก็ได้นะครับจากจับต้นชนปลายลองผิดลองถูกมานะครับก็ได้เส้นได้เครื่องรีดเส้นจากขวดพลาสติกมา
ค่ะค่ะ อืม
ใช้ handmade ด้วยครับมือไม่ได้ใช้เครื่องจักร
อืม อ๋อ อ๋
ไม่ใช้เอ่อเอ่อไอเอเหมือนสมัยนี้นะครับ
อ
ไม่ได้ใช้ใช้ยังใช้แรงคน
ค่ะค่ะ อืม
และก็สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับก็จะทำให้เกิดงานในพื้นที่ด้วย โดยกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่ม
อืม
อาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานประจำตำบลนะครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และมีรายได้ด้วย
ค่ะค่ะ อ๋อ
ทำมีผลผลสืบเนื่องต่อเนื่องอีกหลายทางครับ
นานไหมคะกว่าจะเอามาเป็นรูปร่างเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวแบบนี้เป็นเป็นไม้กวาดแบบนี้นะคะ
ก็เริ่ม ลองผิดลองถูกเนี่ยทางทางองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพลคอนี่ลองผิดลองถูก ตั้งแต่ต้นมาเนี่ยร่วมประมาณสองปี
สองปี
สองปีครับ
คือไม่ได้ลดความพยายามจะเจอปัญหาอุปสรรคบ้าง
ครับไปเรื่อยครับไปเรื่อยเขา
อืม
ชื่นชมในความความวิริยะอุตสาหะของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ท่านผอกองส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาเขาถือว่าทุ่มเทและเสียสละ
อ๋อ คือท่านนายกกับท่านผอกองเนี่ย
ครับ
ได้มาปรึกษาท่านนายอำเภอยังไงบ้างอะคะ
ครับก็คุยกันทั้งในระดับทั้งทั้งทั้งอำเภอทั้งทั้งตำบลเอง แล้วก็อำเภออย่างเมื่อเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองผมประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ซึ่งเป็นองค์คาพยพที่บริหารความพัฒนาชีคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับได้พูดถึงเรื่องการการรีไซเคิลขยะตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็น
อืม
เป็นการกำจัดขยะในชุมชนด้วยนะครับ
อืมอืม
ก็พยายามที่จะให้เป็นจะเป็นอะไรอะเป็นแลนด์มาร์คเป็นที่เรียนรู้ของที่อื่น เราไม่จำกัดเรื่องพวกนี้ไว้ครับ
คือตอนตอนนี้ดังไปทั่วประเทศแล้ว
ครับครับ เรื่องเรื่องสินค้านี่ตอนนี้เรียนตรงๆว่า
ผลิตไม่ทัน
ผลิตไม่ทันผลิตไม่ทัน
ค่ะ
วัตถุดิบ วัตถุดิบเนี่ยมันก็เกิดจากการแยกขยะต้นทางที่ชาวบ้านเอง ต่อไปนี้จะต้องพิจารณาอีกขั้นหนึ่งแล้วว่าต้องเลือกขยะที่จะทิ้งด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ขวดสีเนี่ยร้านค้าของเก่าไม่รับซื้อ แต่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าบนคอยรับซื้อเนี่ยราคาดีกว่าร้านค้าของเก่าเอง
อ้าวนะคะจากที่เขาไม่ไม่สนใจเราคือตอนนี้เรามาซื้อเองแล้วก็มาทำเป็นไม้กวาดเพิ่มมูลค่าได้
ราคาดี ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วต่อไปเนี่ยก็คงให้กลุ่มเขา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 
อืม
บริหารวัตถุดิบเอง ให้กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มกลุ่มอาชีพในพื้นที่
ล่ะคะ แล้วตลาดตลาดในการขายล่ะคะ
โอ้โหเนี่ยถามท่านนายกกับถามท่านผอเกียรติศักดิ์เนี่ยนะครับตอนเนี้ยหลักๆคืองานโรงงานที่ที่ต้องทำงานฝุ่นละอองเยอะๆเนี่ยใช้เนี่ยคุ้มค่านะครับคุ้มค่าเพราะแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ อืม
ทนทานเส้นไม่หลุดลุ่ย
อืม
นะครับและยิ่งที่ไปกวาดน้ำช่วงฤดูฝนเนี่ยกวาดน้ำลานพื้นเนี่ยไม่หนักแรงเพราะไม่อมน้ำครับ
คือทางมะพร้าวก็อมน้ำไม่กวาดที่เป็นดอกหญ้าก็จะอมน้ำมันจะหนักแต่นี้
ดอกแรกอม ครับครับหนักแรงหนักแรง
อันนี้ไม่เลยเบาเบา
ครับครับ และทน
เบาแล้วทนโอ้โห
ทนทานมากครับ
แล้วสีสันน่าใช้ด้วยนะคะ
ครับผมครับ
เห็นมีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยได้มาการันตีคุณภาพทั้งเรื่องของการจัดการกับขยะด้วยนะคะ
ครับครับ ครับ
ในพื้นที่ของโคกศรีสุพรรณมีปัญหาเรื่องขยะไหมคะ
เอ่อในระยะอันใกล้นี้จะมีแน่นอนฮะเรื่อง
ทำไมอะ
เรื่องที่ทิ้งขยะเราจะไม่พอแล้วครับ
อ๋อค่ะ
ไม่พอนะครับ ทางท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งทั้งสี่แห่ง ตอนนี้เมื่อวันจันทร์นี้ก็ได้หารือกันแล้วว่าว่าเราจะต้องเริ่มเริ่มหาที่ทิ้งขยะ เริ่มคุยเรื่องที่ทิ้ง เริ่มคุยเรื่องการบริหารจัดการการทิ้งแล้วครับ เพราะว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยที่ดินหาลำบาก
ค่ะ
ที่ดินหาลำบากถึงแม้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ แต่แต่ถ้ายังไม่บริหารจัดการตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับ ภาระข้างหน้าเป็นภาระใหญ่หลวงครับ
อืมก็ก็คือระยะยาวอาจจะมีปัญหาแน่นอนก็ต้องรีบบริหารกันก่อนใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับ ครับ
โดยพื้นฐานคือต้องมีการคัดแยกขยะ แล้วก็
ตั้งแต่ต้นทางครับ
ทำขยะให้มาเป็นเงินแบบนี้แหละนะคะ
ใช่ครับ
เราจะเริ่มตรงไหนดีอยากเห็นกรรมวิธีการทำไม้กวาดแล้วอะค่ะ
ครับเดี๋ยวไปดูไปรู้จักตัววัตถุดิบต้นตั้งต้นเลยครับ
อ่ะค่ะ
ไปเห็นหน้าตาวัตถุดิบตั้งต้นเลยว่าไอ้ก่อนที่จะมาเป็นไม้กวาดอย่างนี้คืออะไรครับ
ค่ะ
เชิญครับ
อ่ะค่ะค่ะงั้นเราไปได้เลยค่ะ
ครับ
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
จะแนะนำให้กับรู้จักกับบุคคลที่ตั้งต้นกระบวนการผลิตไม้กวาดเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นบุคคลสำคัญนะครับที่ทุ่มเทเสียสละมาตลอดนะครับ คือคุณเกียรติศักดิ์ขันทีเท้า ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพลคออำเภอโคกศรีสุพรรณครับนี่คุณเกียรติศักดิ์ขันทีเท้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมครับ
อ๋อที่ท่านนายอำเภอเรียกว่าหมอเดี่ยวหมอเดี่ยวคือท่านนี้นี่เองนะคะ
ครับมาเด็ดครับครับ
หมอเดี่ยวได้ไอเดียมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้เห็นท่านนายอำเภอเล่าให้ฟังว่าเป็นคนคิดค้นมาหมดเลยอ่ะนะคะ
อ๋อ ครับ ครับผม ก็มันเกิดจากปัญหาครับที่ได้เราเรารับซื้อขยะท่านนายอำเภอได้นำเรียนว่า
ค่ะ
พอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไอ้สีสีเนี่ยกดแฟนต้ากดพวกเนี้ยครับกดเอสเขาไม่เอา
อืม
ทีนี้ก็เลยขนขนกลับมาที่อบตครับใช่ไม่เอาครับอย่างนี้เขาไม่เอาครับ
ขวดอย่างนี้นี่ใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อ อ๋อ
แรกๆเราเราไปเจอว่าเอ้ยเขาทำน้ำมันได้ เราก็มาลองทำเป็นเตาเผาน้ำมันออกมา
ค่ะ
แต่ว่าใช้ใช้น้ำมันใช้ขวดเยอะได้น้ำมันมานิดเดียวแล้วก็แล้วก็เหม็นมากครับทั้งอบตนี่ตลบอบอวนหมดเลย
อือฮึ ตอน
ก็เลยไม่ไหว
ช่วงทดลอง
ครับทุกทดลอง
ช่วงทดลองนะคะ
ก็เลยไม่ไหวครับ ก็ก็เลยไปค้นใหม่
อ่า ค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอแถวอเมริกาใต้เขาทำไม้กวาดกันครับแถวบราซิลเนี่ยครับทำเห็นเขาทำเห็นภาพกันในเน็ตแต่ว่าเขาก็มีเครื่องรีดแต่เราก็ดูดูใน YouTube เราก็ทำยัง
อ๋อ search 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 จากอินเทอร์เน็ตหาข้อมูล
ไงเนาะ ใช่ใช่ครับ ครับทำยังไงเนาะถึงจะทำแบบเขาได้ก็เอาเอามาแบ่งกันดูนะครับเจ้าหน้าที่พนักงานขับรถบ้างมาช่วยกันดู
ค่ะ
แล้วก็มาแกะจะสังเกตเห็นว่าเหล็กพวกนี้ครับ มันเป็นเหล็กขาโต๊ะของท่านนายกเหล็กที่อบตนะครับ
ค่ะ
อันนี้รุ่นแรก
อ่า
รุ่นแรกจะ รุ่นแรกเรายังไม่ไม่ไม่ไปซื้อเหล็กอะไรมาทำ
เอาเอาเอาเหล็กขาโต๊ะ
นะครับเศษเหล็กที่อยู่ที่อบตเรามา
มัน
ค่ะ
ทำ
เป็นการรีไซเคิลอย่างหนึ่ง
ครับนี่นี่ครับเป็น
อ๋อโต๊ะที่ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้แล้ว
อ่าใช่ครับนี่
ก็เอา
ชำรุด
จะจะเห็นว่ามีรอย
เอาเอาเอาเศษเหล็กมา
อ่า มีรอยโผล่อยู่
มาต่อเป็นโครงนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ อันนี้คือเรียกว่าตัวตัดก้นมันทีแรกเราเอามีดคัตเตอร์ตัด
อ้าวเหรอ อันนี้ตัดก้นเหรออ่ะหนูใส่ผิดสิถ้าอย่างนั้น
ใช่ ใช่ใช่ครับอ่าอ่าอ่าใส่ผิดด้านครับต้องอย่างนี้ครับนะครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วกดไปอย่างนี้แล้วก็แล้วก็ตัดอย่างนี้ครับก็จะ
ความคมตรงนี้เราใช้อะไรคะ
เออ
อันนี้เป็นมีดคัตเตอร์ครับ
อ๋อใช้มีดคัตเตอร์
นี่ฮะนี่ฮะมีใบมีดใบมีดอยู่
มีมีดนะครับ
อื
นี่
มีดคัตเตอร์ติดอย่างนี้แล้วก็สามารถหมุนออกเปลี่ยนได้
ม อ๋
ครับ
อ
แรกๆก็เอากรรไกรตัดมันใช้เวลามากแล้วก็บางทีมันมันโดนมือได้ จะมีมือตัดมีเด็กเส้นเขาเรียกว่าเด็กเส้นครับที่ทำเส้น
อ๋อมีเด็กเส้น แม่ที่นี่มี
เรียกเด็กเส้น
มีทั้งผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการนะคะ
อ่าครับถ้าถ้ายังได้ขาดดีก็เอามาแต่งแต่งให้มันเรียบครับผม
อ๋อพอตัดเสร็จแล้วคุณแม่ทำยังไง
ใส่ถุงไว้ครับก็จะใส่ถุงไว้แล้วก็ไปส่งให้
ก็ก็ก็จะรวบรวมอันอันนี้ตัดหรือยังคะเนี่ย
อันนี้ยังยังไม่ได้ตัดครับ
อ๋ออันนี้คือขวดเปล่าๆที่เรารวบรวมมานะคะ
ครับ ครับก็ ก็จะส่งต่อไปที่
อ่ะพอตัดเสร็จแล้วก็เข้าโอ่งไป
อ่า อ่า เข้าแล้วก็ไปที่แผนกดึงดึงเส้น
อันนั้นแผนกดึง
นี่นี่เครื่องเครื่องผลิตเส้น
เข้าแผนกดึงเส้น
รับรับสมัครต้องต้องคุณสมบัติยังไงคะ
ก๋วยเตี๋ยว
ต้องแรงดีต้องอะไรไหมคะ
ก็คือแล้วพอมาทำเนี่ยแล้วแต่คนชอบ อย่างอย่างคุณป้าคนนี้พอพอมาทำแล้วชอบการตัดก้นก็เลยให้ตัดตลอดเลยครับ
อ่า
บางคนชอบดึงชอบดึง แล้วก็เนี่ยผอกองการศึกษาก็ชอบดึงเส้น
คือ คุณ คุณป้าทดลองงานแล้วชอบตัดก้นมากกว่านะคะอ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปที่เครื่องตัดเส้นต่อเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ เราก็ ใช่ใช่ใช่มามาที่มาที่เครื่องตัดเส้น จะสังเกตเห็นว่าเหล็กเหล็กที่เราเอามาทำเนี่ยมันไม่เรียบร้อยเนื่องจากเป็นขาเป็นโต๊ะครับขาโต๊ะที่อบต
เป็นต้นแบบ
ครับต้น
เป็นเครื่องมือต้นแบบอยู่นะคะ
อันนี้คือต้นแบบครับต้นแบบที่แรกเราเป็นไม้ครับเป็นใส่ไม้เป็นไม้โผล่ขึ้นมาแล้วก็ใส่ใบมีด
อ่าค่ะ จากตัดก้นแล้วนะคะท่านผู้ชมนะก็ส่งต่อมา
ครับ ครับ
อันนี้เป็นท่านผอเลยเหรอคะ
พอกรมการศึกษาครับ อันนี้อันนี้
โอ้โหสวัสดีค่ะผอค่ะ
อันนี้มือดึงเส้นครับชอบ
อ่ะอันนี้ผอมาหารายได้พิเศษเหรอคะ
ชอบดึงเส้นมา
อ๋อมีหน้าหุ่นดีไม่ต้องไปวิ่งเลยนะคะใช้อาศัยแรงอย่างนี้เนาะ
ครับ อยู่บ้านหลังหลังเลิกงานก็ดึงแต่เส้นนี่นะรองานศึกษาไม่ทำอะไร
เลิกงานดึงแต่เส้น
ครับ
วิธีการของเครื่องนี้ทำยังไงยังไงคะ
ก็หลังจากที่เราเราตัดก้นมาแล้วครับ ก็เอาขวดที่เราตัดมาแล้วนะครับส่งเข้าไปในนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กดเข้าไปที่ใบมีด
อ่า
ในร่องนี้
อ๋อ ในนี้มีใบมีดด้วย
ใช่ครับแล้วก็
ต้องเข้าร่องก่อนเนาะ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวกล้องกล้องได้ซูมตามนะคะ
แต่ว่าอันนี้ต้องต้องระวังนิดนึงเพราะว่าต้องต้องใช้มือมือดึงครับ
โหต้องใช้แรงเยอะเหมือนกัน
อ่าครับแรกๆก็ แต่ว่าให้ดีต้องใส่ถุงมือครับ ถ้าคนยังไม่ไม่ถนัดเดี๋ยวเราต้องเอาเท้ากดไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
นี่นี่นี่เครื่องรุ่นแรก
ไม่งั้นมันจะมา อ่ารุ่นแรกก่อนรุ่นแรก
นี่เครื่องรุ่นแรก
รุ่นแรกก่อนรุ่นแรก
หมอเดี๋ยวใช้ทุกสัดส่วนของร่างกายนะคะ
อันรุ่นแรก อันนี้รุ่นแรกครับผม
อ่า
ก็อย่างเงี้ยครับ ดึงดึงไปเรื่อยๆครับผม
อืม ก็ได้ได้เหงื่ออยู่นะ
ก็อ่า ทีนี้พอพอทำไปทำมาเนี่ยปรากฏว่ามันใช้แรงเยอะเราลองหาวิธีการ
เดี๋ยวขวดนึงค่ะ ท่านผอเดี๋ยวดูนะคะ ขวดหนึ่งได้ยังไงบ้างหนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ขวดอ่าหนึ่งขวดหนึ่งได้ได้เส้นแค่ไหน
ครับ เนี่ยครับ
นี่หนึ่งขวด
สิบห้าเมตรครับ
อ่านี่ได้เส้น
สิบ
ประ
ประมาณนี้
ห้าเมตร
ประมาณประมาณสิบห้าเมตร
ครับ แต่แต่เราจะไปตัดแค่แค่สามสิบเจ็ดเซนสามเจ็ดถึงสี่สิบเซนครับ
อ๋อเราเราเรากะขนาดเราจากการสุ่มทดลองมาตอนโดยตลอด
ตัดตัดแบบนั้น ครับ ใช่ครับ ใช่ครับต้องต้องชั่งทีนี้ก็ต้องเอาไปชั่ง
นะคะ อ๋อจากขวด
ครับ
จากขวดนะคะท่านผู้ชม จากขวดมาปั๊บเนี่ยมาดึงเส้นก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้มานะคะ แล้วพอดึงเส้นเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
ทีนี้ต้องเอาไปพันใส่ไม้เหมือนของคุณยายคนนี้ครับ
อ๋อ
พันใส่ไม้เพื่อให้มันเป็นเส้นตรงแล้วครับ ลูกค้า
อ๋อนี่ก็ใช้ใช้ขวดมา
ใช่ครับผม
มาเสียบตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
ครับผมแล้วก็จะหมุนอย่างนี้ครับ
แล้วก็หมุนโอ้ต้องใช้แรงเยอะเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ก็คือเราไม่ต้องไปพันใส่ไม้แบบนั้นเลย เราถอดอันนี้ก็ไปลวกน้ำร้อนจุ่มให้เป็นเส้นตรงได้เลยนะครับ เราสามารถถอดหมุนออกได้เลย
เหรอคะ อ๋อพอพอเราขึงอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
ครับ
เอาไปลวกน้ำร้อน
คือวิธีทำให้เป็นเส้นตรงเนี่ยต้องใช้ความร้อนนะครับ ก็เราที่เนี่ยเราเราจุ่มน้ำร้อนมีหม้อต้มทางโน้นเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ก็จะง่ายกว่าแล้วก็ประหยัดเหมาะกับชาวบ้าน
อืม
แต่ถ้าเราจะเอาลมร้อนเป่าเนี่ยไดเป่าผมเนี่ยนะครับ เป่าก็ได้เหมือนกันเป็นเส้นตรงเหมือนกันแต่ว่ามัน
แต่มันจะใช้เวลาเนาะ
ชาวบ้านบอกว่าเปลืองไฟไม่อยากจะใช้
เปลืองไฟด้วยอืม
ใช่ครับ ทีแรกเนี่ยเครื่องที่เราทำมาเนี่ยมีมอเตอร์ด้วยแต่เขาไม่เอาเขาบอกมันเปลืองไฟ ก็เลยเอาตัดมอเตอร์ออก
เออ อ๋อ ชาวบ้านที่นี่ไปประหยัดนะคะ เน้นการใช้แรงงานคนดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่มาทำเนี่ยก็เป็นเป็นกลุ่ม
ใช่ครับ ผู้ผู้สูงอายุ
กลุ่มผู้สูงอายุในหมู่บ้านนะคะ
ครับ
มีสองหมู่บ้านเหรอคะท่านนายอำเภอคะ
ที่ที่ที่เริ่มทำตั้งกลุ่มไว้เนี่ยมีตอนนี้เราเราเริ่มไว้ที่สองหมู่บ้านนะฮะที่บ้านโพนค้อนะครับ
ค่ะ
บ้านโพนค้อหมู่ที่หนึ่งตำบลเหล่าโพนค้อแล้วก็บ้านหนองเหียนนะครับที่นี่ด้วยนะครับก็สองกลุ่มเราเริ่มต้นที่ตั้งเป็นเป็นรวมกลุ่มเลยไว้
อ๋อมี ค่ะค่ะ
แต่ส่วนที่ที่มีเอ่อเป็นรายบุคคลก็มีประปรายประปรายครับมีเอาไปทำที่
อ๋อไปทำที่บ้านแล้วก็เอามาขายให้กลุ่ม
ใช่ใช่ครับเอามาส่งเราเราซื้อให้ครับ
บ้านก็มีครับก็มีครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ที่เราเราเริ่มเริ่มระบบกลุ่มไว้นี่สองกลุ่มครับ
ครับ
อืม ค่ะ จากเครื่องเครื่องยืดนะคะ
ครับ
เราไปตรงไหนต่อคะหมอเดี่ยว
ก็พอได้พอดึงได้มาเส้นก็จะมาพันใส่ไม้ที่เหมือนคุณยายคนนี้ครับ
อ่า
พันใส่ไม้อ๋อไปหาคุณยายก่อนนะคะ
พันอ่า อ่าครับ
อันนี้อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่หมอเดี่ยวบอกว่าเป็นเป็นที่ยืดอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าเป็นเป็นไม้สลับให้มันเป็นเส้นตรงครับผมเป็นเส้นตรง
อ๋อ
เพราะว่าเราม้วนมามันจะงอครับดึงมามันจะงออย่างนี้แต่ต้องมาเสียบให้
อ๋อ
หลังจากดึงเส้นมามันจะมันเป็นม้วนๆมาแบบนี้
มันตรง ครับผม
อืม
ครับ
ทำไหวแล้วคุณยาย ใช้แรงเยอะไหมอ่ะ ไม่เยอะเหรอ ไหนไหนคุณยายลองสาธิตให้หนูดูหน่อยสิคะ อันนี้ได้มากี่ขวดแล้วคะเนี่ย ยายไม่รู้หรอกกี่ขวดนะคะยายก็หยิบหยิบมาอย่างเงี้ยแหละนะคะ
ก็ปนๆกันมา ครับ ตอนนี้จะเริ่มผสมสีแล้วครับ
อ่า แต่ว่าเป็นผู้ออกแบบนะคะว่าจะสวยไม่สวยนี่ก็คือ
ใช่ครับ
แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
เราต้องผสมสีเพราะว่าเราเรียกไม้กวาดเจ็ดสีหรือว่าไม้กวาดสายรุ้งก็คือต้องสลับสลับสีเวลาเอ่อจะเอาสีม่วงเสร็จก็เอาสีเขียวมาต่ออย่างนี้ครับ
อ๋อ
เพื่อให้มันออกมาให้มันให้มันสลับสีกัน
พอพอยืดอย่างนี้เสร็จปุ๊บได้แบบนี้เหรอคะ
ครับต้อง
ต้องไป
ต้องไปต้มก่อนครับ
ต้องเอาไปต้มก่อน
ต้ม
ต้มให้เป็นเส้นตรงครับ
อ๋อ
แต่จะเริ่มผสมสีตรงนี้ครับ ตรงที่ดึงใส่ไม้เนี่ยครับ
อ๋อ
ต้องมาเริ่มผสมสีครับ
ดึงจนเต็มเหรอคะคุณแม่ ดึงจนเต็มเลยใช่ไหมคะ พอพอดึงเสร็จแล้วปุ๊บยกไปทั้งไม้เลยเหรอคะไปต้มเนี่ย
ใช่ใช่ครับไปจุ่มทั้งไม้เลยครับผม
เหรอ
ครับหมักให้มันแน่นก่อนกลัวมัน
เหรอ งั้นเดี๋ยวหนูยืมไปต้มหน่อยสิคะ เสร็จยังคะเนี่ย
อ่ายืน
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้เลยได้เลยอ่า
อ่
ได้อยู่อ่า
อ่า
า
มัดมัดก่อนครับ
อ่าไปไป
อ่ะเดี๋ยว
มัดก่อน
หนึ่งอัน
เราไปดูกันวิธีการต้ม
ครับผม
อ่าไป
นะคะ
ครับผม
ต้มหน่อยไปต้ม
ครับผมมาถือไปเลยก็ได้ครับ
ถือไปเลยได้เนาะ
เดี๋ยวผมถือไปก็ได้ครับ
อ่าค่ะ
มา
เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวปล่อยแม่ๆทำตรงนี้ไปก่อนนะคะ เราจะไปต้มดูนะคะ ว่าแล้วพอต้มเสร็จปั๊บเราต้องทำยังไงต่อจะได้ทราบขั้นตอนการทำไม้กวาดแบบพลาสติกด้วยนะคะ ไปค่ะหมอเดี่ยวค่ะเชิญค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้หมอเดี่ยวแล้วก็ท่านนายอำเภอพามาที่แผนกต้มเส้น
อ่า
ไม่ใช่อาหารนะคะเอามาต้มเส้นพลาสติก
อ่า
ครับ
อ่ะได้มาแล้วจากคุณยาย
ใช่ใช่ครับได้แบบนี้เราพันเสร็จ
ได้ได้จากแผนกแผนกรีดเส้นมา
ใช่ครับแผนกผสมสีเรียกแผนกผสมสีครับ
อ๋อแผนกผสมสี
ครับ
ผมสีให้มันหลากหลายอย่างนี้ครับแล้วก็ถึงใส่ไม้แล้วก็
นะคะ ค่ะ เอามาต้ม
เตรียมทำให้เป็นเส้นตรงเพราะว่ายังงออยู่
ใช่ใช่
เพราะมันโดนความร้อนเนี่ยมันจะได้ตรง
เพราะว่าเดี๋ยวเป็นไม้กวาดมามันก็จะหงิกงอกวาดไม่สะอาดเนาะ
ใช่ใช่ครับ เราต้องมาอย่างนี้มาจุ่มในน้ำร้อนอย่างนี้ห้าถึงสิบนาที
อ่า
นะครับเราก็เอามาจุ่มอย่างนี้เลยครับผม
อ๋อมาเจอผู้จัดการฝ่ายต้มเส้นใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้เนี่ยครับไฟ
อ่า จุ่มลงไปเลย
อ่าไฟซิว่ามันจะได้หรือยัง
โอเค ต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนคะ
ครับไฟให้ตรงครับ
ประมาณ 20 นาทีท่านผู้ชม
ครับ
20 นาทีเสร็จปุ๊บนะคะ เอาไปไหนต่อ
เอาไหนอันที่เสร็จเอาขึ้นมาจุ่มน้ำเย็น
ก็เนี่ยตัวนี้ครับเอาไปจุ่มที่น้ำเย็น
อ๋อมี
ช็อกเลยครับให้มันเย็นให้มันมันตรงให้มันให้มันอยู่กับไม่
อ่า ปึ๊บ
อ๋อเหมือนเหมือนน็อกเหมือนน็อกกุ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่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  ให้มันให้มันแบบตรงไม่ให้มันขยับก็เคลื่อนไหวอีกแล้วครับนี่ครับอ่า
อ๋อ โอเค นะคะ
นะครับ
เสร็จเรียบร้อย ต้ม 20 นาทีผ่านไป
เสร็จ
แล้วก็มาจุ่มน้ำเย็นน็อกมันไว้นะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราไปยังไงต่อ
เราก็ไปตัด
อ่าเดี๋ยวไปไปถึงจุดที่ตัดเลย
ไปที่แผนกตัด ครับผม
ไปถึงจุดโอ
อ่า
อ่ามาที่แผนกตัด
เคตามไปเลยค่ะ ลวกน้ำร้อน แช่น้ำเย็นมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือตัดเส้นนะคะ
ใช่ครับ ตัดออกจากไม้ที่เราขึงไว้
ตัดออก
อุปกรณ์อุปกรณ์นะคะ
ค้อนกับซิล
มีค้อนแล้วก็สิว
ครับวัดพื้นบ้านเลยครับแบบ hand handmade เลยครับนี่ครับ
หาง่าย ๆเลยค่ะ
มันจะแข็งก็ต้องต้องใช้แรงนิดนึง
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
อ่า พอพอลวกแล้วมาน็อกน้ำเย็นจะแข็งปุ๊บนะ
อ๋อค่ะ พอเราตอกเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ตัดเรียบร้อยก็เอามาตากอย่างที่เราเห็นนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ตากต้องต้องต้องตากแดดอีกไหมคะ
ไม่ครับแค่ผึ่งให้มันแห้งให้มันให้มันให้มีหยดน้ำเฉยครับ
อ่ะผึ่งแห้งเสร็จไปไหนต่อ
ไปที่แผนกตัดแต่ง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูแผนกตัดแต่งต่อเลยค่ะไป หลังจากที่เรา <coughs> ไปตัดเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นแบบนี้เนาะหมอเดี๋ยวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเราผึ่งลมแล้วแต่แห้งแล้ว
สิ่งที่เราเห็นก็คือมันยังหงิกงอท่านผู้ชม แล้วมันก็ยังมีตะปุ่มตะป่ำอยู่
มีรอยต่อ
มีรอยต่อ
ครับผม
อย่างนี้เราทำยังไงคะ
ต่อไปต้องให้แผนกตัดแต่งครับ
น่ะด้านหลัง
ด้านหลังเราครับ
ที่เป็นแผนกตัดแต่ง
ด้านหลังนี่เป็นแผนกตัดแต่งนะคะมีแต่สาวๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับตัดแต่ง
ตัดแต่ง
ตัดแต่งให้สวยงาม
ตัดแต่ง ตัดเอาที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำออกใช่ไหม
อ่าที่มัน
ที่มันงอตัดออกตัดออกเสร็จปั๊บก็
อ่า ตัดออก
อ่านะคะเราก็จะได้เป็นมัดอย่างนี้ท่านผู้ชมคะ
เส้นตรง
เราเรานับเป็นเส้นไหมอะว่ามัดหนึ่งกี่ เอาประมาณใช่ไหมคะ
ช่างเอา
ประมาณกำมือนึงแหละ นะคะท่านผู้ชม
สี่ขีดครับสี่ขีด ช่างสี่ขีดประมาณนั้นครับ
ช่าง
ประมาณสี่ขีด
ครับผมกะ
อย่างเงี้ยปั๊บเนี่ยไปทำเป็นไม้กวาดได้เลย
ครับก็เตรียมจะไปประกอบเข้าด้ามแล้วทีนี้
อันนี้ก็คือเป็น อ๋อ
ได้แล้ว
ตัดแต่งเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะคะ ก็ไปเข้าด้าม ซึ่งเรามีแผนกเข้าด้ามรออยู่แล้วนะคะ
อ่า
ส่วนใหญ่จะใช้เป็นแรงงาน
ผู้สูงอายุ
แรงงานสุภาพบุรุษผู้สูงอายุนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะยังแข็งแรงแรงก็ยังดีอยู่นะคะ
ครับ
ลักษณะไม้เป็นยังไงบ้างอะคะที่ออกแบบมา
ครับก็จะเป็นไม้ยาวเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็จะมีมีอ่าเรียกว่าไม้กางเขนอย่างนี้ครับเพื่อตัวนี้เพื่อใช้ถ่างให้ไม้กวาดมันมันมันอ้าออกอย่างนี้ครับ
อ๋อทำเป็นไม้ก็
อ่า
แต่เราต้องใช้ไม้อย่างนี้เพื่อจะได้ถักรอบอย่างนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ใช้ไอ้ไอ้ตรง
ไอ้ปอกอ่า ตัวนี้จะเป็นตัวตัวยึดให้มันแน่นอีกทีนึงเพราะว่าเวลาเราสวมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเรามัดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะสวมเข้าไป
อ๋อ อย่างที่คุณลุงกำลังทำใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ใช่ครับ มันก็มันก็จะแน่นนะครับ
อืม
แล้วเราก็พอเราสวมเสร็จเนี่ยเราใช้ไอ้ลมร้อนเป่า มันจะรัดเข้าไปอีก มันก็ยิ่งแน่นเข้าไปอีกเพิ่มความแน่นนะครับ มันจะมีสามสามอย่างที่ทำให้ไม้กวาดมันมันไม่หลุดเลยก็คือหนึ่งการมัดสองการถักสามการสวมปลอกนะครับจะมีสามกระบวนการครับต้อง
อืม เพื่อที่จะให้แน่นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็แบ่งหน้าที่กันหมดแล้ว บางคนก็เป็นคนถัก
ครับผม ครับ
ถักไม่กวาดนะคะ บางคนก็เอ่อแต่ส่วนใหญ่ก็ถักนะ
ถักครับเพราะว่าใช้เวลาเยอะอันหนึ่งต้องสี่สิบนาทีครับ
ส่วนใหญ่ก็ถัก เอาละสี่สิบนาทีเลยนะคะ
โดยประมาณ
ถักถักถักต้องใช้เวลาครับ เพราะว่า
อืม
ต้องนับทีละสิบสองเส้นสิบสองอ่าสิบสองเส้นแล้วก็ถักสิบสองเส้นแล้วก็ถัก
อ่า
เพื่อให้ลายมันสวยงามครับ
เราเราก็ตรึงกลุ่มผู้สูงอายุอยู่ตรงกับที่ได้ทั้งวันเลยนะคะ
ครับ
แบบนี้แล้วก็ได้
ได้ทั้งวัน
ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ให้ไปไหนเนาะเดี๋ยวหา
แต่เขาก็เปลี่ยนแต่เขาก็เปลี่ยนกันฮะ
หาไม่เจอ
เปลี่ยน
นั่งคุย
นะคะ
กัน
กัน
เปลี่ยนเปลี่ยนวันเอ่อครึ่งวันบ้าง
อืม
หรือเต็มวันบ้าง หรืออีกวันหนึ่งบ้างเปลี่ยนกันครับครับ
อ่าอ่ะใครจะไปวัดก็ไปก่อนวัดอยู่ใกล้ๆนะไปวัดมาแล้วถวายเพลเสร็จกลับมานั่งทำต่อได้
ครับครับ ครับครับ ครับครับเขาก็เปลี่ยนกันฮะ
อืมนะคะ นี่ก็เป็นเป็นการนำขยะรีไซเคิลมาทำเป็นไม้กวาดอ่ะเรามีแบบสำเร็จรูปให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย อันนี้สวย
อ่า
อันนี้สวย
อันนี้แบบแบบกวาด
อ่า
อันนี้เป็นอะไรนะ
พื้น
อันนี้
นี่สินค้าใหม่
ครับเป็นตัวกวาดพื้น เพราะว่าไอ้นี้กวาดลานบ้าน กวาดน้ำอันนี้กวาดพื้นกวาดในบ้านกวาดฝุ่น
อ๋ออันอันนี้ที่ เนี่ย
อ่า
ขนาดเล็ก
ที่เราดูมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
นี่นี่นี่เหมาะสำหรับกวาดนอกบ้านกวาดลานกว้างๆกวาด
ครับมันแข็ง ครับ
เอ่อน้ำกวาดใบไม้
ใช้แทนทางมะพร้าวได้ครับตัวนั้น
อ๋อ
นะครับ นี่ใช้
อันนี้แทนแทนไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะท่านผู้ชม
ครับใช่ใช่
อืม
ส่วนเนี้ยจะแทนแทนไม้กวาด
แทนหญ้าดอกข้าวที่เป็นไม้กวาดบ้าน
ไม้กวาดดอกหญ้า
อันอันนี้กวาดในบ้านก็ได้นะคะ
ไม้กวาดดอกหญ้าครับ
ครับ
ราคาราคา ราคาจำหน่าย
ตอนนี้เราขายอ่าเท่ากันคือราคา 70 บาทครับ
70 บาทเท่ากันหมดเลย
ครับผม
อืม แต่อันไหนทำยากกว่ากันล่ะคะ
มันก็ยากคนละแบบ <laughs> ต้องต่างคนทำ
อ๋อ ตัวนี้ยาก
ครับตัวนี้ก็ยาก
พี่ก็บอกตัวนี้ยากกว่าแต่ขายราคาเท่ากัน
โอ้ครับ เท่ากันครับ
อุดหนุนได้ติดต่อได้ยังไงอะคะ
ครับ ก็ติดต่อได้ที่อบตเหล่าบนคอก็ได้ครับ
อบตเหล่าโพนค้อนะคะ
ครับผม ครับ
ซึ่งสำเร็จได้ในวันนี้คนที่ให้การสนับสนุนนอกจากท่านนายอำเภอโคกศรีสุพรรณแล้วก็ยังมีท่านนายกอบตด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ท่านก็อยู่กับเราแล้ว เดี๋ยวขอคุยกับท่านนายกนิดนึงนะคะ ถึงการสนับสนุนจนเกิดเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งขึ้นมาค่ะ ท่านนายกอนุสรณ์พลลาชมนะคะ ท่านนายกอบตเหล่าโพนค้อนะคะ ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนจนเกิดกลุ่มที่เข้มแข็ง อยากจะขอทราบแนวคิดนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงปัญหา แล้วก็สนับสนุนจนเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งแบบนี้ ท่านนายกมีความรู้สึกไงบ้าง
คือจริง ๆ แล้วมันเราไม่ได้เริ่มเริ่มเริ่มแรกจริงๆแล้วมันไม่ได้คิดเรื่องนี้นะครับ ก็คือโดยอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
เรามีหน้าที่ในการดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องเกี่ยวกับการกำจัดขยะ
ค่ะ
นะครับ และทีนี้ผมเองผมก็มีนโยบายว่าเราจะไม่เราจะไม่ซื้อรถ เราจะไม่ซื้อถังขยะแจกหมู่บ้าน
อืม
โดยที่เราเรียกพนักงานมาพูดคุยกัน โดยท่านปลัดมีชัยท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมการเกษตรอะไรพวกนี้นะครับ มาคุยกันคุยกันแล้วผมก็เป็นนโยบายเลย เราจะไม่ซื้อรถ เราจะไม่แจกถังขยะ แต่เราจะทำยังไงเราถึงจะกำจัดขยะโดยชุมชน
อันนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากนะคะ
นะครับ แล้วผมก็มอบนโยบายให้เสร็จนี้ทางทางท่านผู้ว่าการกองส่งเสริมการเกษตรก็ได้นำเสนอในเรื่องโครงการกำจัดขยะต้นทาง
อืม
โดยตั้งเป็นโครงการธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าบนคอซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่น่าเป็นที่เป็นที่ยอมรับเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนในตำบลเหล่าบนคอของเรา
ค่ะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อือฮึ
โดยการก็เราจะออกไปมีออกไปเจ้าหน้าที่เราออกไปรับซื้อขยะจากจากหมู่บ้านนะครับ
สิ่งที่เราได้เห็นในรายการค่ะ คือเรื่องของการกำจัดขยะนะคะ การนำขยะรีไซเคิลมาใช้จนเกิดประโยชน์นะคะ สามารถทำเป็นสินค้าที่ขายได้ในราคาที่ไม่แพงด้วย แล้วก็เป็นที่สนใจของตลาดนะคะ สนใจสามารถที่จะติดต่อมาที่อบตเหล่าพลค้อได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อไปทางผ่านทางท่านอำเภอก็ได้นะคะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
และที่สำคัญคือว่าชุมชนที่นี่เข้มแข็งมากนะคะ ผู้สูงอายุมีงานทำมีรายได้ เป็นชุมชนที่มีความสุขนะคะ วันนี้รายการโลกใสและขยะต้องกราบพระคุณนะคะ ท่านนายอำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะ ท่านนายกอบตเหล่า
โพนคอ
เหล่าพลค้อนะคะ แล้วก็หมอเดี่ยวขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับ
ทุกๆแผนกของโรงงานแห่งนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ วันนี้ดิฉันประพินพิษพัวโสพิษและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ